สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara ศิริภาประภากรนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์ได้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเข้ามาเที่ยวตั้งแต่เที่ยงนะคะ จนถึง 4 โมงนะคะ จนว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าท่านอาจารย์ครับ พิพิธภัณฑ์กำลังจะปิดแล้วอีก 10 นาที ซึ่งอาจารย์กำลังอ่านภาษาโบราณนะคะกำลังทำความศึกษานะคะ ศิลปะลวดลายนะคะ ความงดงามต่างๆนะคะ ที่ปรากฏบนศิลาจารึกนะคะ ศิลาจำหลักนะคะ ที่มีการสลักเป็นภาพอยู่บนใบเสมานะคะ หินทราย ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็มีความงดงามอย่างมากนั่นเอง ที่นี่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ เป็นที่รวบรวมนะคะ มรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ ตลอดจนถึงนะคะ ใบเสมาที่มีความงดงามที่สุดนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นแกะสลักขึ้นในสมัยทวารวดีนะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะ น่าจะเป็นชิ้นที่งดงามที่สุดของโลกก็ว่าได้นะคะ ถ้าทุกท่านนะคะต้องการที่จะเข้ามาศึกษาเข้ามา รับชมนะคะกรุพระธาตุนาดูนนะคะ พระพุทธรูปพิมพ์ต่างๆ ต่อจนถึงพระศิวะนะคะ องค์ที่ใหญ่มากนะคะ เท่ามนุษย์เลยนะคะ แล้วก็รูปเคารพนะคะ ที่ปรากฏในกู่บ้านแดงนะคะ ปันกู่บ้านแดงนะคะ เทวรูปนะคะ พระ วัชระนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปต่างๆนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในกู่ในเขตแถบนี้ทั้งหมดก็ได้มารวมอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงถือว่าเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม และก็เป็นแหล่งมรดกภูมิปัญญาอันเยี่ยมยอดแล้วก็ยิ่งใหญ่มากอีกแห่งหนึ่งที่น่าเข้ามาศึกษาน่าเข้ามาค้นคว้ามาก วันนี้อาจารย์ก็รู้สึกดีใจนะคะ ว่าวันนี้ได้ถือโอกาสมาครึ่งวันนะคะ มาศึกษามาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้ ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ได้เปิดหูเปิดตา แล้วก็ได้รับการตอบรับจากเจ้าหน้าที่และพนักงานอย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ถามอะไรเขาก็ตอบได้หมด ถือว่าเป็น พนักงานที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ แล้วก็มีความ มีมิตรไมตรีนะคะ ตอบอะไรก็ให้เกียรตินะคะ กับท่านผู้ชม แล้วก็มีการต้อนรับขับสู้อย่างดีด้วยมิตรไมตรีที่งดงาม ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่ให้การต้อนรับนะคะ อย่างดีเยี่ยมกราบขอบคุณกราบสวัสดีไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ